หนึ่งสองสามสี่ห้าทอดมันนะครับนี่ แต่ว่าขั้นตอนการทอดนั้นต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่ถั่วเยอะๆนะครับปลาน้อยๆนะครับ สิบ่ซ้นกันบ่กับเมนูอัน ยังบักอือของเมชีพรทิพย์วันนี้
คนละรสชาติอยู่เจ้าค่ะ
นะครับวันนี้เมนูสามเมนูนะครับ
อันนี้
แกงเขียวหวาน
อันนี้ปลาเยอะก็เลยทำ
ทอดมันนะครับตอนเที่ยงหรือตอนเช้านี้ขึ้นนี่
นี่แล้วเศร้านี่แหละเจ้าค่ะอีหลีแล้วนี่
นะครับกำลังเร่งถวายพระนะครับนี่
อีหลีอันเพิ่นสิหมักไว้หั้นนะแต่ว่าหมักไว้ข้ามคืนมันมันสิขึ้นโต
เด้อนะครับ อย่างละสมัครนะครับผู้จะมาทำครัวนะครับหรืออุปกรณ์เครื่องครัวนะครับได้ทุกอย่างนะครับ พออยู่ด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับนี่ ครูบาอาจารย์ท่านนะครับมีจิตเมตตานะครับเดินทางมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับมาขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับ ขอเข้าปริวาสกรรมนะครับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อก็อนุเคราะห์นะครับ สวดปริวาสให้นะครับ อยู่ด้วยกันบางรูปนี่อยู่เป็นปีนะครับบางรูปก็อยู่หลายเดือนนะครับ บางรูปนี่อยู่ได้หลายปีนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีนับวันจะลดลงนะครับส่วนครูบาอาจารย์นับวันจะเยอะขึ้นนะครับนี่ เด้อนะ โดยเฉพาะแม่ครัวนะครับนี่ นะครับตัวหลักนี่ขาดไม่ได้นะครับนี่
เหนียวไปไหนเจ้าค่ะ
เศร้าเศร้าปวดอันข้อมือแล้วบ่นี้
แม่แม่แม่นเฮ็ดเมื่อกี้เฮ็ดทางนี้บ่ถนัด
เฮ็ดทางนี้บ่ถนัด
แม่นก็เลยมาเฮ็ดทางขวา
ปวดข้อมือนะครับนี่ หนุ่มที่สุดสงสัยจะเป็นแม่ชีพรทิพย์ดีนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย หันมาทางนี้จะเจอแกงเขียวหวานนะครับนี่ ยังรอ ลงหม้ออยู่นะครับนี่ตะไคร้ถั่ว คือมีเข่าพร้อมไหม
อันนี้อันของเมื่อวานจ้ะ
ของบนวานนี้นะครับนี่
อันนี้มื้อนี้สิเฮ็ดเพลจ้ะ
ตัวใดสิเฮ็ดเพ่นโอ้นี่บ่ ภัตตาหารเพลนะครับ เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้แต่เมื่อวานแล้วก็ใส่ตู้แช่ไว้นะครับตู้เย็นตู้แช่ไว้นะครับแล้วก็ นำออกมานะครับเตรียมทำถวายพระนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หันมาทางนี้ก็จะเจอญาติหลวงตานะครับทำภัตตาหารถวายหลวงตานะครับ แต่วันนี้นะครับ มีขึ้นมีลงนะครับบางวันก็อาจจะมีสามบางวันก็อาจจะมีสองบางวันก็อาจจะมีหนึ่งเพิ่นไปใส่เพิ่นเมื่อบ่ กลับนครพนม นะครับกลับนครพนมแล้วนะครับ มื้อใดละสิมาบัดนี้ โอ้วันที่สิบพฤษภา โอ้อีกนานเหมือนกันนะครับเนี่ย สอบสอบเสร็จเพิ่นก็เมื่อหลุดเนาะ สงสัยนึกถึงหลานนะครับ หลานใครๆก็รักนะครับเนี่ย หลานปิดเทอมก็เลยเมื่อหาหลาน โอ้ยหลานจะว่าอายุยี่สิบบ่เป็นตะขึ้นฮอดดอก ถ้าตัวเล็กๆเหมือนน้องน้ำฟ้าน้องน้ำมนต์นี่พอคิดถึงอยู่นะครับ <laughs> นะครับเตะเข้าข้างตัวเองเลยนะครับ